สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมครับ sukieman ครับ วันนี้เราอยู่ในเกม dragonnest เหมือนเดิมครับผมก็วันนี้นะครับเราจะมาดูเรื่องของระบบตัวเกมนิดนึงนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ ให้พลังเนี่ยมันเพิ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเยอะด้วย หรือว่าถ้าจะเติมแล้วเติมอะไรเนี่ยจะคุ้มที่สุดนะครับ แล้วก็ยังมีระบบไอตัวธาตุด้วยนะครับ แล้วก็ตัวระบบตัว Dragon Rune นะครับ tetris ต่างๆอะไรเงี้ย วันนี้ก็จะมาอธิบายนะครับ แล้วก็จะให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจกันทั้งหมดเลยนะครับกำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหมครับ ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ Easy Card Game Top Up ร้านนี้ครับมีเลือกให้เติมตั้งแต่เงินมือถือเกมออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin Impact Tower of Fantasy หรือว่า Ragnarok ก็มีนะครับ บัตรเติมเกมก็มีนะครับ Garena Card Riot Card นะครับ Valorant ก็เติมได้นะครับ ทั้งหมดนะครับเป็นระบบ auto ทั้งหมดเลยนะครับ ราคาถูกสะดวกปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ แล้วก็ทางร้านนะครับได้จดทะเบียนตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วนะฮะไม่ต้องกลัวเลยนะครับ สนใจลองเข้าเป็นที่นี่เลยครับ ดับเบิลยู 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 ดอท easycardgametopup ดอท คอม หรือ Facebook นะครับ easycard แล้วยังมี Line ด้วยนะครับ at easycard dot game มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมเลยนะครับ สนับสนุนผมแล้วนะครับ อย่าลืมสนับสนุนร้านด้วยนะครับ Easy Card Game Top Up ครับ อ่าโอเคครับ มาดูตัวผมกันหน่อยแล้วกันนะครับ ตัวผมเนี่ยอยู่ที่ เลเวล ยี่สิบห้า นะ ตอนนี้พลังอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย นะครับ โดยที่ผมเนี่ยเติมแค่ตัวนี้ไปเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมเติมเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะมาซื้อให้ดูว่าซื้ออะไรคุ้มดีนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ อันที่เราเติมไปเนี่ยเราจะซื้ออะไรนะครับ อย่างแรกที่ผมแนะนำเลยก็คือตัวแพ็คตรงนี้เนาะ แพ็คที่มันเด้งตรงนี้ครับ อันนี้นะครับ ข้างในมันจะมีตัว Dragon Rune ด้วยตรงนี้ ตัวนี้คือคุ้มมากนะครับ ซื้อแล้วคุ้มเลย แล้วก็จะมีพวกอาวุธให้นะครับ อันนี้ผมว่าเดี๋ยวผมซื้อให้ดูเลยแล้วกันนะครับ อ่ะผมซื้อเลยอันนี้ อันหนึ่งเนาะ แล้วอันนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้ตั้งตั้งหูนะครับ แต่ที่ผมต้องการคือตัวนี้ครับ ตัว rune ตัวนี้นะครับ ซื้อมา อันนี้นะครับเป็น skill ของ monster นะครับ จะซื้อไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็ได้ตัวอ่าสุ่มสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ อันนี้ผมข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็แพ็คนี้เนาะ แพ็คสามร้อยตัวนี้นะครับ เป็นอ่า rune นะครับ แล้วก็ rune ได้ของ Attack สามสิบ อัน แล้วก็ได้อาวุธด้วย ก็จะซื้ออันนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ก่อนนะครับ ที่เราซื้อมานะครับ ที่ผมซื้อก็คือตัวนี้เนาะนะครับ อันนี้คือกดได้ท้ายอ่า จะได้หูมานะครับ อันนี้ก็เป็น อ่ะ นี่ได้ rune นะครับ แล้วก็ตัวอาวุธนะครับ กล่องอาวุธเนาะ ได้เหมือนกันนะครับ โอเค ซึ่งไอตัวอาวุธทองตัวนี้นะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยฟาร์มมอนง่ายขึ้นนะครับ แต่สุดท้ายเราก็ต้องเปลี่ยนอาวุธอยู่ดีนะครับ อันนี้ก็ซื้อเอามาเอา damage นั่นแหละนะครับทำให้มันฟาร์มง่ายขึ้นนะครับ ก็ซื้ออันนี้ก็จะคุ้มนะครับเนี่ยพลังจะเพิ่มขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับ หูก็เหมือนกันนะครับ อันนี้หูก็เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ หมื่นห้าพัน อ่ะ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ละนะครับ อ่ะส่วนต่อไปนะครับเป็น rune นะครับเป็น rune ตัวที่เป็น develop ตัวนี้นะครับเมื่อกี้ผมพูดผิดนะไอตัว tetris มันก็อีกอันนึงนะครับอันนี้เป็นตัว gem นะครับตัว gem ในอาวุธเนาะเมื่อกี้ผมพูดผิดไปนะครับก็คือที่เราได้มาเนี่ยเมื่อกี้ผมซื้อมาเยอะเหมือนกันใช่ไหม นะครับเราให้เราเนี่ยเอา ที่เราใส่ใส่ไว้ซื้อมาเนี่ยเราใส่ไปในตัวชุดอ่าอุปกรณ์ของเราให้ครบเลยนะครับ นี่ให้ครบเลยนะครับ แล้วตัว ที่เราซื้อมาเมื่อกี้ผมซื้อมาใช่ไหมผมก็จะเอามาลองดูก่อนนะครับแทนที่เนี่ยผมมีห้าสิบห้าก้อนใช่ไหม ผมก็จะอัพเวลไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยนะครับให้ damage มันเยอะขึ้นแล้วเราจะตีแรงขึ้น ลองดูนะครับหนึ่งขั้นนะครับอันนี้ก็มันก็บอกว่า อ่าเราจะใช้เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่นะครับมากดไปทีหนึ่งนะใช้สี่นะครับ สี่อันเนาะ กดขั้นหนึ่ง เพิ่มมาหกสิบ หกสิบเลยนะแล้ว attack ก็เพิ่มด้วยนะครับอันนี้ก็ ค่อยๆอัพไปนะครับนี่อัพแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ปึ๊บ ไปเรื่อยๆนะครับนี่พอมันจะขึ้นสีฟ้าเนี่ยมันก็จะใช้เยอะขึ้นนะครับเห็นปะใช้ยี่สิบสามอันนะครับ อันนี้ผมก็อัพไปเรื่อยๆเนาะมีเท่าไหร่ก็อัพไปก่อนนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือถ้ามันไม่พอเนี่ยมันจะซื้อด่วนนะฮะอันนี้ก็คือไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ไอวิธีการหาไอตัว gem ตัวเนี้ยนะครับให้เรามาที่ตัวนี้นะครับร้านค้านะครับ แล้วอันเนี้ยมันจะมีการเติมอยู่เนาะซึ่งไอการเติมเนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเอา rune ประเภทไหนนะครับเป็นโจมตีไหมเป็นอ่า defense เป็นเลือดไหมอันนี้นะครับแต่อีกวิธีหนึ่งก็คือตัวเพชรนี้ครับเพชรเหลืองๆตัวเนี้ย นะครับให้เรามาด้านล่างร้านค้าตัวนี้นะครับ ซึ่งร้านค้าตัวเนี้ย เราสามารถซื้อไอตัวกล่องสุ่มตัวนี้ได้นะครับกล่องสุ่ม gem ตัวเนี้ยมันจะทำให้เราได้ตัว gem นะครับเอาไปยัดอาวุธได้นะครับ หรือว่าจะซื้อสัตว์เลี้ยงก็ได้แต่ว่ายังไม่แนะนำเนาะตอนนี้นะครับมันโอกาสยากเหมือนกันนะครับ โอเคอันนี้ผมจะซื้อตัวนี้นะครับ นี่ ผมซื้อสิบอันสองร้อยนะครับซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันหาได้ทุกวันอยู่แล้วนะครับ daily อะไรพวกเนี้ยเนาะ ซื้อไปนะครับแล้วเราก็ไปเปิด อ่าผมซื้อแล้วนะเมื่อกี้นะครับ นี่สิบกล่องเปิดมาเลยนะครับ อ่ามันก็จะได้ตัว gem มาเยอะแยะไปหมดนะครับทีนี้เราก็ไปอัพ ซื้อแล้วซื้ออัพซื้ออัพอย่างเดียวเลยนะครับ เห็นปะเนี่ย ผมก็ได้อีกแล้วเห็นปะ ปึ๊บ เรียบร้อยเป็นหมื่นหนึ่งนะครับมีเลือดมี int มีอ่าตัวนี้ก็อัพไปนะครับ อัพไปให้หมดนะครับ นี่แบบนี้มันก็จะขึ้นละเยอะมากเห็นปะ นะครับบางคนอาจจะอยู่แค่แบบอ่าห้าหกพันอะไรเงี้ยก็ซื้อตัวพวก gem ตัวนี้มายัดใส่กระเป๋าใส่อาวุธนะครับก็จะเก่งขึ้นนะครับอันต่อไประบบตัว Dragon Rune ละอันนี้ Dragon Rune ของแท้ละ Dragon Rune นะครับ มันจะเป็นระบบธาตุนะครับก็คือมันเป็น tetris นะครับตัวติดก็คือไอตัวต่อนี่แหละนะครับอธิบายง่ายๆเลยคือเราจะต้องเอาธาตุที่เราอยากเล่นนะครับอย่างเช่นตัวผมเนี่ยผมเล่นธาตุมืดเนาะนะครับ skill ธาตุมืดนะครับ แบบนี้เนาะเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ นี่โดยปกติแล้ว skill อ่ะของเราเนี่ยทั่วไปมันจะไม่มีธาตุใช่ไหมครับ แบบนี้เนาะอ่ะผมลองอันนี้ให้ดูนะครับ skill นะครับ ตอนแรกเนี่ยมันไม่มีอะไรเลย อ่ะ skill มันเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะผมลองกดหวดทีนึง นะครับ แบบนี้ นี่ ชาร์จปุ๊บ แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมครับ ถ้าผมใส่ skill ธาตุเข้าไปเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้เนาะ นะครับ ให้เรามาเลือกธาตุตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกอ่าธาตุที่เราอยากเล่นนะครับ อันนี้ผมเล่นมืดนะครับ นี่ผมก็จะได้ธาตุมืดมาใส่นะครับ ซึ่ง skill แต่ละอันน่ะแต่ละ skill ครับ มันจะมีธาตุที่แตกต่างกันให้เราดูหลังตรงนี้นะครับ ว่ามันเป็นธาตุอะไรบ้างนะครับ แล้วแต่ละธาตุเนี่ย อ่ามันมีความสามารถอะไรให้เราดูตรงนี้นะครับ นี่กดคลิกที่ธาตุตรงนี้นะครับ อย่างเช่นผมเล่นธาตุมืดเมื่อกี้เนี่ยมันจะเพิ่มตัวอ่า skill damage เพิ่มเอฟเฟกต่างๆอะไรพวกนี้นะครับอ่ะเมื่อกี้ผมลองใช้แล้วใช่ปะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ผมใช้ตัวนี้นะครับ อ่ามา นี่ครับชาร์จเห็นไหมมันจะม่วงๆแล้วมันก็จะเป็นธาตุมืดแล้วก็จะเพิ่ม damage ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับไอตัว skill ธาตุเนี่ยเงื่อนไขของ skill เนี่ยให้เรามาดูตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับว่าสมมติว่าไอตัว skill ตัวเนี้ยมันต้องการ Dragon Rune ที่ สอง ความมืดนะครับ ก็จะเปิดธาตุตัวนี้ได้จะเปิด skill ตัวนี้ได้นะครับ แล้ว skill ต่อไปนะครับ สมมติว่ามันเป็นระเบิดตัวนี้นะครับ skill ตัวนี้ มันก็จะ require ที่ ห้า เม็ดนะครับ ก็คือถ้าเรามีความมืด ห้า เม็ดอ่ะมันก็จะเปิดตัวนี้ให้ นะครับ หรือว่าจะเป็น skill นี้ก็เหมือนกันนะครับ ห้า เม็ดนะครับ ความมืด ห้า เม็ดก็จะเปิด หรือว่าจะเป็น skill น้ำ ห้า เม็ดก็จะเปิดตัวอ่า ability ตัวธาตุให้นั่นเองนะครับ แบบนี้เนาะ อันนี้ก็คืออยู่ที่เราจะเล่นนะครับ ว่าเราจะเล่นอ่าธาตุไหน skill ไหนธาตุไหนบ้างนะครับ อันนี้เราก็ เลือกเอาเลยนะครับ แล้ววิธีการต่อ tetris นะครับ ให้เราดูนะครับไอตัวช่องเนี้ยครับช่องที่มันสว่างสว่างเนี่ยคือเราสามารถเอาไปวางได้นะครับลาก tetris ไปวางได้เลย แล้วเราก็หมุนครับ หมุนให้มันเข้ารูปโดยที่ไม่ทับกัน นะครับ ถ้ามันทับเราก็กดออกนะครับ ถ้ามันทับแสดงว่ามันใช้ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องคงต้องรอเลเวลที่มันปลดอย่างนี้นะครับเลเวลสามสิบมันจะปลดอีกหกช่องอะไรเงี้ยแบบ รอไปเรื่อยๆนะครับ แล้ววิธีการ จะรู้ว่าอ่า ฝังแล้วหรือไม่ได้ฝังเนี่ย หรือว่าเรามีอะไรบ้าง tetris กี่ช่องแล้วเนี่ยให้เรามาดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างตัวเนี้ยนะครับ มันจะเป็น tetris ที่มีรูปร่างนะครับ เห็นไหมรูปร่างที่มันแตกต่างออกไปนะครับ ยิ่งเรามีอ่า tetris ที่มันแบบช่องเดียวอย่างเงี้ย ซึ่งมันหายากเพราะว่าหลักๆอ่ะเราจะมี tetris ที่มันหลายช่องใช่ไหมครับ แล้วมันจะเข้ารูปไม่ได้ สมมุติว่าผมอยากต้องการธาตุมืดสักอันนึง ผมก็คงต้องเอาธาตุมืดตัวเนี้ยมาวางไว้ตรงนี้นะครับ มันจะได้เข้าล็อกพอดี นะครับ แบบนี้นะครับ เราจะทำยังไงก็ได้ให้อ่าตัว tetris เนี่ยมันไม่มีช่องว่างนะครับ แค่นั้นเองนะครับ หลักการง่ายๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือวิธีการหา tetris นะครับ ให้เราไปหาที่ดันตัวนี้นะครับ นี่ให้เราไปหาที่ดันตัวนี้นะครับซิลเบเกอร์นะครับ ตัวนี้มันจะให้ tetris มานะครับ ยิ่งชั้นสูงเรื่อยๆมันก็จะของรางวัลยิ่งดีขึ้นนะครับ แต่ว่าอ่ามันก็จะเก่งขึ้น monster ก็จะเก่งขึ้นนั่นเองนะครับ วันหนึ่งลงได้หนึ่งรอบนะครับ อันนี้เนาะ อ่ะทีนี้ผมมีเยอะมากๆเลยเห็นปะแบบมีเต็มไปหมดเลย นะครับ แล้วทีนี้วิธีการผสมนะครับ ให้เรามาตัว Dragon Rune ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ลองผสมนะครับ เลือกด้านล่างเอานะครับ อันไหนมีเยอะ อันไหนที่ไม่ได้ใช้ก็ก็ผสมทิ้งได้เลยนะครับ อย่างเช่นผมเอาอันนี้ อันนี้ แล้วก็อ่าอีกสักอันหนึ่งเป็น เป็นอันนี้แล้วกัน อ่ะ เป็นอันนี้นะครับ มันก็จะบอกว่ามีโอกาสที่จะได้ตัวนี้ สี่ อัน ห้า อันเนี่ย รูปร่างแบบนี้นะครับ ก็กดสั่งคอไป นี่มันก็จะเป็นอ่าธาตุรูนใหม่นั่นเองนะครับ เป็นอีกแบบหนึ่ง อ่า แล้วทีนี้เวลาเราได้เนี่ย เราก็จะเอาไอ้พวกเนี้ยมาต่อเติมนะครับ มาหมุนมา อ่า ให้มันเข้าที่เข้าทางโดยที่ไม่ทับกันนะครับ อย่างเงี้ยคือไม่ได้นะครับเนี่ยบันทึกไม่ได้เห็นปะ แต่ถ้ามันไม่ทับกันเมื่อไหร่คือมันได้ ถ้ามันเป็นสมมตินะ มันเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยได้เรียบร้อยโอเค แต่ต้องรอเลเวลปลดเนาะพวกนี้นะครับ แล้วก็ยังมีอีกอันหนึ่งก็คือตัว ด้านขวาเนี่ยครับ มันก็จะบอกว่าโบนัสต่างๆ ที่เราจะสามารถอ่า ได้เนี่ยมันคืออะไรบ้างนะครับ ก็คือตัวคะแนนสะสมตรงนี้นะครับหกเก้าอะไรเงี้ย เราก็จะได้ตัวพวกอ่า buff stat ตรงนี้เพิ่มขึ้นด้วย นั่นเองนะครับ โอเคเนาะ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของตัวคลิปนี้นะที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเก่งขึ้นโดยที่จะไม่ต้องเติมเยอะหรือว่า เติมนิดหน่อยแล้วจะซื้ออะไรคุ้มดีนะครับ ก็แนะนำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับผม แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่สนใจนะครับไลฟ์นะฮะแล้วก็ อยากพูดคุยนะครับก็ได้เลยนะครับในไลฟ์ของผมได้เลยนะครับ ทุกเย็นเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับมีประมาณนี้นะฮะคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกด Like กด Share กด subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผม sukieman ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ